สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแชร์วิธีการแก้ไขอาการเครื่องซักผ้าขึ้น UE นะคะ พอมันขึ้นแล้วนะคะ คือไม่สามารถที่จะเปิดฝาเครื่องซักผ้าออกมาได้เลยนะคะ คือเครื่องมันจะทำการล็อกค่ะ สาเหตุก็เกิดจากคือในเครื่องนะคะ มีจับเซ็นเซอร์ว่าผ้าที่อยู่ในเครื่องอาจจะเยอะเกินไปนะคะสำหรับวิธีการนะคะ ก็สามารถแก้ไขง่ายๆ โดยไม่ต้องเรียกช่างนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้ทำการเปิดเครื่องซักผ้านะคะ เปิดขึ้นมาก่อนนะคะ แล้วก็ให้ทำการเลือกกดปุ่มสปินนะคะ ปุ่มสปินนะคะ ตรงนี้ค่ะ กดเข้าไปนะคะ กดเสร็จนะคะ ให้เราเลือกไปที่การปั่นอยู่ที่ 400 ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เรากดตรงให้เครื่องทำงานค่ะ ซึ่งเวลาที่เครื่องทำงานอยู่ที่เวลาประมาณ 8 นาทีนะคะ เรากดเรียบร้อยแล้วก็ให้เครื่องทำงานนะคะ หลังจากนั้นพอครบเวลาก็จะสามารถเปิดนำผ้าออกมาได้ค่ะ แค่ขั้นตอนง่ายๆแค่นี้ค่ะ ง่ายๆค่ะ
หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe หรือกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ